ท่านคณะผู้บริหาร ท่านปลัดเทศบาล ท่านรองปลัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านหัวหน้าสถานศึกษาทุกแห่ง ท่านคณะครู ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน และผู้เข้ารับการอบรมทุกคน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติสำหรับเด็กและเยาวชน ในเขตเทศบาลเมืองไทรม้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคำกล่าวรายงานของท่านปลัดทำให้ทราบถึงแนวทางและวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการ ถือได้ว่าเป็นโครงการที่ดีที่ได้จัดขึ้น นับว่าเทศบาลถือได้ตระหนักถึงปัญหาของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาขยะมูลฝอย ปัญหาคูคลองเน่าเสีย ในตำบลไทรม้าของเราส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของประชาชนโดยรวม การดำเนินโครงการโดยใช้เป้าหมายเป็นเด็กและเยาวชน จะสร้างแรงจูงใจการรับรู้และการถ่ายทอดไปสู่พ่อแม่ผู้ปกครอง ได้ตระหนักร่วมกันในการอนุรักษ์และดูแลสิ่งแวดล้อม ให้สวยงามเหมาะสมกับคุณภาพชีวิตที่ดีของชาวตำบลไทรม้า การเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนเกี่ยวกับการคัดแยกขยะ การกำจัดเศษอาหารในครัวเรือน การผลิตปุ๋ยจากธรรมชาติ และกิจกรรมหนูน้อยปลูกผักสวนครัวรักโลกเป็นต้น ซึ่งนับว่าเป็นการดำเนินโครงการที่ได้รับผลตรงเป้าหมายเป็นอย่างยิ่ง กับผมในฐานะประธานในพิธี ขอชื่นชมและขอบคุณคณะผู้รับผิดชอบโครงการ และขอบคุณวิทยากรโครงการในการช่วยกันอบรมเด็กและเยาวชนในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วกับผมขอเปิดโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติสำหรับเด็กและเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองไทรม้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้
แยกขยะกันถูกบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกันก่อนเนาะ ขยะสีเขียวคือขยะเปียก เราจะทิ้งขยะจำพวกเศษอาหาร ผักผลไม้ ถังขยะสีเหลือง ขยะรีไซเคิล เราจะทิ้งพวกขวดพลาสติก กระดาษ แก้ว ถังขยะสีน้ำเงินเราจะทิ้งพวกเป็นขยะทั่วไปจำพวกถุงพลาสติกถุง ถุงขนมเปลือกลูกอมแล้วก็ขยะสีแดงจะเป็นขยะมีพิษขยะอันตรายเราจะทิ้งเพื่อปลอดภัยทางไฟฉาย เดี๋ยวพี่มีเกมให้เล่นทบทวนความจำกันหน่อยขอตัวแทนหกคนพี่มีของรางวัลให้ ขอตัวแทนหกคน พี่มีของรางวัลให้ ขอตัวแทนหกคน ทิ้งลงถังขยะให้ถูกต้องตามสี เริ่มก่อนเลยน้องโอโซน ถังถังสีอะไรขยะมีพิษขยะอันตรายใส่สีอะไร เอาวาง โอเค อันต่อไปถุงขนมใส่ถังขยะสีอะไรเอ่ย ถูกต้อง อันต่อไปขวดน้ำ ถูกต้องค่ะ อันต่อไป อ่ะผักผลไม้ใส่ถัง ผักผลไม้ใส่ไหน อ่ะกระป๋องสเปรย์ใส่ไหนเอ่ย ขยะอันตรายขยะอันตราย ขยะอันตราย อ่าขวดน้ำ ใส่สีอะไรเอ่ยขยะรีไซเคิล รีไซเคิลสีเหลืองค่ะ โอเค อันสุดท้าย ขวดแก้วใส่ถังขยะ สีได้เลย แก้วขยะรีไซเคิลสีได้เลย
ค่ะนี่ค่ะถอยหลังในว่าเราจะเอาเศษอาหารที่เหลือจะหยิบใส่เห็นไหมคะในนี้วันใหม่หยิบใส่ เราจะหยิบใส่เอาไว้คนละต้นหยิบใส่เลยจ้ายกขึ้นมาอย่างนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆยกใส่ไปค่ะคนละชิ้นค่ะเร็ว อ่ะให้ให้เพื่อนบ้างหนูหยิบมาให้ ตอนนี้มาลูกมาลูกมามาทางนี้บ้างมาผัดกันหยิบมามาทางนี้ลูก หนูไปยืนสิลูกหนูนั่งทำไมลูกหนูยืนหนูหยิบเลยเอวาออกมาลูกเอวา พอแล้วลูกหนูพอแล้วลูกให้เพื่อนบ้างลูกมา มาลูกมาเออเอาใส่ไปนะคะหยิบใส่ไป เราจะทิ้งเอาไว้นะคะพอมัน เอ่อย่อยสลายเราก็สามารถทำเป็นปุ๋ยได้เลยนะคะวันใหม่พอแล้วลูกออกไปลูกให้เพื่อนบ้างลูก เออไปเออให้น้องบ้างลูกให้น้องสูงๆบ้างนั่งลงลูกนั่งลงลูก อ่ะ อ่ะใส่เลยสูงๆเลยยกไปเออใส่พร้อมๆกันนะคะ เราจะเอาใส่ไปในถังพร้อมๆกันเหมือนเมื่อกี้ถือไว้ก่อนนะคะโปรแกรมถือสองมือลูก อ่ะค่ะหยิบไว้สองมือค่ะวันใหม่หยิบลูก
ในมือก็ได้พอแล้ว
สองมือจะไปล้างมือค่ะ สองมือจะไปล้างค่ะหนูแบมือมาสองมือค่ะจะไปล้างมือค่ะใครได้แล้วขยับมานะคะ ไฟฟ้าได้ยังคะ
เราบอกว่าจะมี
รับแล้วขยับมาร่วงหมดแล้ว อย่าเพิ่งเอาหนึ่งสองสามเราหย่อนไปสองสามหย่อนไปค่ะทุกคนหย่อนไปไอคิวหยับมาไอคิวเร็ว หย่อนลงไปหย่อนลงไป
แล้วอันนี้ก็ใส่ไปในกระบะนี้อีกนะคะ
ที่บางกอกบอกนะ
ได้ครับ
ไม่เยอะลูกอ่ะหนูใส่ลงไปอีก ยังไม่เต็มเลย เราจะทำการปลูกต้นกล้าแล้วนะคะ
คุณครูคะ คุณครู ผสมอันนี้ด้วยนะคะอันนี้จะเร่งรากปุ๋ยเร่งรากนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ลดเอาไว้ลด
อ่ะแล้วก็ใส่ไปอีกตอนนี้ดินยังไม่เต็มเลย
ในน้ำ
ค่ะค่ะ
แก้วเปิดแก้วเปิดให้เขา
แป๊บนะคะเดี๋ยวแป๊บนะคะ
เอาเต็มเลยค่ะ
เด็กสวยไหมก่อนไว้ค่ะไว้
ไหวนะเด็กโตแล้วนะเดี๋ยวให้เด็กๆควร เดี๋ยวเด็กๆควร
มันมันใส่รอแป๊บนะคะกำลังใส่ในน้ำ
ค่ะ ผสมในน้ำ
กลัวเด็กถือไม่ไหวถังหนึ่งหนึ่งฝาไหมคะ
หนึ่งฝา หนึ่งส่วนสี่อ่ะ
เด็กๆอันนี้จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ
ให้ครูอธิบาย
มันจะมีกลิ่นนิดนึง
มานี่
ใส่เข้าไปเร่งเราจะปลูก
เอามานี่เอามาใส่ตรงนี้
ทำการปลูกต้นกล้าคือต้นผักคะน้านะคะ
เนี่ยแล้วก็ สี่ ฝาหนึ่งอะสี่ อันนี้มันยาเร่งราก
ใส่กี่ฝา
เตรียมเลยนะได้ได้
เดี๋ยวเราจะใส่
ครึ่งฝาก็พอแก้ว
รอสักครู่นะคะ
ครึ่งฝาก็พอ
ได้เมื่อกี้ครึ่งฝา
ก็คือหนูใส่เต็มแล้วก็แบ่งไปอย่างละครึ่ง
อ่าเด็กๆคุณครูจะแจกอุปกรณ์นะคะเดี๋ยวเราจะจะมาช่วยกันเขี่ยกันนะคะ
อย่างละ ค่ะ
รับสิรับสิ รับสิคะ ไม่ไม่เลือก รับเลยค่ะรับอุปกรณ์เลยนะคะ
ผสมดินแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อันนี้หมดแล้ว
อันนี้มันเป็น
อ่าเด็กๆนั่งลงนั่งลงค่อยๆนั่งลงอ่ะค่อยๆเขี่ยค่ะเขี่ยเลย เขี่ยเขี่ยมาเขี่ยมาเขี่ยให้มันเท่าๆกันนะคะ เออเขี่ยให้เท่าๆกันค่ะ
เอาให้เด็กรดน้ำไปเลยค่ะจะได้ขึ้นแล้วค่อยปลูก
อ่าส่งตัวแทนมาคนหนึ่งสองคน
ค่อยอธิบายกันนี่คือนี่คือปุ๋ยเร่งรากเร่งใบ
ผสมในน้ำ
อ่าเด็กๆอันนี้คือน้ำยาเร่งรากนะ
ผสมในน้ำ
มาเร็วมามาเอา
คะ เดี๋ยวคุณครูจะผสมใส่ลงไปในดินแล้วก็ให้เด็กๆรดน้ำนะคะผสมในน้
แม่ผสมในน้ำค่ะไม่ใช่ผสมในน้ำแล้ว
นี่ผสมไปแล้วผสมในน้ำไปแล้ว
ครูครูผสมในน้ำ
อุ้ยระวังหก
โอเค
ระวังหกมือเพื่อนนะ
น้ำยาเร่งรากกับในน้ำจะอยู่ในนี้นะคะ
เดี๋ยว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 
ลดเลย อ่ะ ป๊อปคอร์นยื่นป๊อปคอร์นยื่น
แบ่งแบ่งกระจายกันไปคนละฝั่งอ่ะ
อ่ะลดลงมาเลยค่ะลดให้ทั่วเลยค่ะ
เด็กเก็บมือค่ะ
ลดให้ทั่ว
พอแล้วพอแล้ว
พอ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 ลดให้ทั่วเลยนะคะ
ไม่ ต้อง อันนี้ต้องตักดินนั้นมาใส่
หนูมาแบ่งอันนี้ก่อนลูก
แล้วอันนี้นะคะเด็กๆเป็นต้นกล้าผักคะน้า
หนูเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้
นะคะเดี๋ยวจะเอาลงดินกันนะคะ อันนี้คือต้นกล้าผักคะน้านะคะ
โน้ตไปลูกโอเค ลงไป
พี่กล้วยร้อนไหมพี่กล้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาวิธีวิธี ไปฝั่งนี้ ครูครูครูทิพย์
อ่ะพี่ทิพย์พี่ทิพย์
นะคะนะคะ เอาเอาดินใส่นู่นให้เด็กคนละหนึ่งแล้วก็
ผสมแล้ว
ให้เด็กคนละหนึ่งเอาดินใส่
น้ำหมดแล้วก็พอแล้วลูกเดี๋ยวตาย ใส่ในเนี้ย
ไม่เป็นไรน้ำเยอะ
อ้วนอ้วนอ่ะ เออ
ใส่อีกใส่ดินที่ผสมไปแล้วขออนุญาตนะคะ
หมดยังไปรถเฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ได้ใส่เลยนี่
ไม่ต้องใส่แล้วค่ะพอแล้ว
เอาไม่ใส่แล้วใช่ไหม
เยอะแล้ว พอไหม ผสม ไม่ได้ผสม
เอาที่ขอที่ตากหน่อยค่ะคุณนุชขาขอที่ตากหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรมือไม่เป็นไรใส่ใส่ให้เต็มเลย
ตักเลยค่ะ
ใส่ให้เต็มพอ
นี่นะคะผสมให้เข้ากันลูก
นี่นะคะ
ผสมให้เข้ากัน
ใส่เลย ให้เด็กถือคนละหนึ่งคนละหนึ่ง
เอามาเอาน้ำมาอีกเร็ว
แล้วถือไว้ก่อน
เอาน้ำเอาน้ำมาไปเร็ว
เอาน้ำมาอีกลูกเอาน้ำมาอีกลูก
จะหกไหมก่อนถือดีๆระวัง
อ่าเด็กๆป๊อปคอร์นถือป๊อปคอร์น
เอาน้ำมาอีก
ถือดีๆนะลูก
ป๊อปคอร์นถือ ถือไว้ลูก ถือไว้สองมือค่ะจะแจกมัน
อ้วนอ้วนอ้วนมา
อาเทตรงนี้เลยลู เทเลยครับ
ใครได้แล้วถอยออกมา
ไป
ระวังรถเพื่อนระวัง พูดนะคะ ไม่ใช่
ดีมากดีมากดีมากครับ
หนู
นะคะ
หนู
ดีมากครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
เอามาฝั่งนี้บ้างลูกฝั่งนี้
ใครเนี่ยเหรอเทต้านเทต้านไปหาพี่เขาเร็ว
มา มาเอาฝักบัว
ร้อนมาก
ให้ใจ
เจาะรูอย่างนี้แล้วก็เอาต้นกล้าใส่ลงไปแล้วเอาดินกลบนะคะ
จะจะจะหมุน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 เออเก่งเก่งอ่านี่ลง
อันนี้เป็นต้นกล้าผัก
อาตะกร้าลง
ต้มใช่ไหมคะคุณแก้ว
นี่เอาลงตรงหลุมนี้
นี
ค่ะอุ้ยเก่งมากเลยเก่ง
่
เก่งเก่งอ่ะอีกอีก สามลูก
อ่ากวางตุ้งค่ะ อันนี้คือต้นกล้า
สามลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
กวางตุ้งนะคะเราก็จะทำการปลูก
ถูเก่งค่ะเก่ง่ค่ะ
นี
เก่งมากค่ะเอ๊ะอีกลูกนึงเอามาอีกต้นหนึ่ง
อ่า
เอามาอีกต้นหนึ่ง
อ่าอันนี้ไงลูกมาแล้ว
ถือไว้
ถือดีๆค่ะ
อ่าให้เด็กให้เด็กปลูกให้เด็กปลูก อ่าเอาลงลูกเอาลงโอ้ยเก่งค่ะเอาค่อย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 เดี๋ยวต้นไม้ตาย
ดินไฟหน่อยดิน
อ่ะเก่งมากตบมือให้ตัวเองค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือไว้ถือไว้นะคะ
เก่งค่ะเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยเอาไว้ไหนคะเนี่ย
นี่
เอาเรียบร้อยเอาไว้ไหนคะ
เราจะแหวกรูตรงกลางนะคะแล้วเอาต้นกล้าใส่ลงไปนะคะแล้วก็เอาดินกลบนิดนึง
เอาไว้นี่ก่อนนะเอาไว้ใต้นี้ก่อนนะเพราะว่ากลัวร้อน